ท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะพูดถึงมหาสติปัฏฐานสูตร ในข้อที่ว่าด้วยอิริยาบถ คำว่าอิริยาบถนี่แปลว่าการเคลื่อนไหว ตามพระบาลีขอพระบาลีมาอ่านให้ฟังก่อน พระบาลีได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ เมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เราเดินอยู่ เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่ หรือมันนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ เมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานอนอยู่ เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใด ก็ย่อมรู้ชัดอาการอย่างนั้น ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย ย่อมพิจารณาเห็นกายภายในกายบ้าง ย่อมพิจารณากายในกายเห็นในเห็นกายภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือมีสติอยู่ว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น เพียงแต่สักว่ารู้ เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ นี่สำหรับข้อนี้ตามพระบาลี ท่านแสดงออกเห็นชัด ในด้านอิริยาบถ ว่าเราจะนั่งอยู่ก็ดี เราจะยืนอยู่ก็ดี เราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดี ทั้งนี้ก็ขอให้ทราบว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบรมครู มีความประสงค์ให้ใช้สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ การฝึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นการฝึกสมาธินั่นเอง สมาธิแปลว่าการตั้งใจ และบางท่านอาจจะมีความสงสัย ว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็ดีการเดินก็ดี ทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธิ นี่คำว่าสมาธิได้การตั้งใจและการนึกขึ้นไว้ได้ในการตั้งใจนี้ก็เรียกว่าการทรงตัวนั่นเอง ทรงจิตไว้ในอาการที่เราทรงอยู่ เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดิน เราก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาว จะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้า จะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลัง นี่ไปไปมาไปได้เอาสัมปชัญญะเข้ามาบวกเข้าอีกแล้ว เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ทำสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้ว่าเวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไร ในการเดินการยืนการนอนการนั่งเรามีเป็นปกติ แต่ถ้าว่าจิตของเราลืมคิด ท่านเคยคิดบ้างหรือเปล่า ขณะที่เดินอยู่ท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเดิน ท่านเคยคิดบ้างไหม หรือว่าเรานั่งอยู่เรามีความรู้สึกว่าเวลานี้เรานั่ง หรือนอนหรือเดินยืนก็เหมือนกัน โดยมากเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปคิดในเรื่องนี้เป็นสำคัญ เราทำความรู้สึกอยู่อย่างเดียว ว่านั่นคือเราจะนั่งเพื่อทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าเราจะยืนเพื่อทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง เราเดินเพื่อไปธุระที่ไหน เรานอนเพื่อพักผ่อนร่างกาย ความรู้สึกมันรู้สึกตอนปลายไม่ใช่ตอนต้นไม่ใช่รู้ว่าเรายืนเราเดินเรานอน ไปรู้สึกเอาตอนธุระที่เราจะพึงทำ อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าอารมณ์อย่างนี้ของท่านและบรรดาพวกเราทั้งหลายยังหยาบอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูจึงได้ทรงแนะนำ ให้ใช้เวลายืนเวลาเดินเวลานอนเวลานั่ง ให้ทำความรู้สึกไว้ด้วยว่าเวลานี้เราทำอะไร นี่เป็นจุดแรก ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ฝึกการในสมาธิในลักษณะแห่งการเคลื่อนไหวของทางร่างกาย คราวนี้เราก็มาพูดถึงการเดิน เอาการเดินก่อนการเดินนี่เรียกกันว่าจงกรม ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมักจะสงสัยว่าจงกรมนี่เขาทำกันยังไง ความจริงคำว่าจงกรมนี่เขาแปลว่าเดิน เวลาเดินจงกรมเราต้องตั้งท่าแบบไหนบ้างล่ะ ต้องใช้เนื้อที่ยาวเท่าไหร่ ใช้เนื้อที่กว้างเท่าไหร่ และเดินแบบไหนมันจึงจะถูก นี่เคยได้ฟังบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมาถามกันอยู่เสมอ ว่าในที่บางสถานท่านอาจารย์ท่านแนะนำว่าต้องเดินแบบนี้มันถึงจะถูก ต้องเดินแบบนั้นต้องใช้เนื้อที่กว้างเท่านี้ใช้เนื้อที่กว้างเท่านั้น และว่าตามพระบาลีในมหาสติปัฏฐานสูตร อ่านให้ท่านฟังแล้ว ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านวางท่าไว้เลย ว่าจะต้องเดินท่าไหนมันถึงจะถูกที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บอก บอกแต่เพียงว่าถ้าเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดิน เรายืนเราก็รู้ว่าเรายืน เรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่ง เรานอนเราก็รู้เรานอนตอนนี้ท่านเรียกว่าสมถภาวนา นี้ถ้าเราเดินกันอยู่ ก็ขอตอบท่านง่ายๆว่าจงกรมนี่แปลว่าเดิน ก็คือเดินแบบปกติธรรมดานั่นเอง ไม่ต้องไปตั้งท่ายกยกย่างย่าง ก็ทำท่าจะยกมั่งจะย่างมั่งจะย่องมั่งอะไรท่านี้ไม่ต้อง ถ้าขืนทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ทันกิน พระพุทธเจ้ามีความประสงค์อย่างเดียวว่าถ้าเราเดินอยู่จงรู้ว่าเวลานี้เราเดินทำสติสัมปชัญญะของเราให้มันทัน นี่จะใช้พื้นที่ยาวเท่าไรกว้างเท่าไรไม่จำกัด เราพอใจเท่าไรแล้วก็ใช้พื้นที่เท่านั้นหรือว่าเรามีพื้นที่เท่าไรเราก็ใช้เท่านั้น ถ้าเรามีที่เฉพาะในห้องนอนของเราแล้วก็เดินในห้องนอนของเราก็ใช้ได้ เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไปเวลาจะเดินก็จงทำสติสัมปชัญญะให้รู้ว่าเวลานี้เรากำลังเดินอยู่นี่เฉพาะเรื่องนี้นะ เวลานั่งก็เหมือนกันนอนยืนก็เหมือนกัน วันนี้เราจะซ้อมเรื่องกันเฉพาะเดินอย่างเดียว ในตอนนี้ ถ้าเราจะเดินให้ดีเราจะทำยังไง ถ้าจะเดินให้ดีเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดิน ขณะที่เราเดินนั่นก็ควรจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เรากำลังเจริญอยู่ ใช้ควบคู่กันไปด้วย เช่นเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ก้าวเท้าแรกก็พุทธ ก้าวเท้าที่สองก็โธ และเดินแบบธรรมดาธรรมดา การเดินแม้แต่เดินไปธุระเดินไปบิณฑบาต เดินไปทำกิจการงานก็ควรใช้อารมณ์นี้ไว้ด้วย เพื่ออารมณ์จิตไม่ว่างจากกุศลให้มันรู้ทั้งเดินรู้ทั้งคำภาวนา ตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังภาวนาไม่ถนัด หรือว่าเราเป็นคนใช้พิจารณาเป็นสำคัญ เราก็ต้องการจะฟังธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง ที่กำลังศึกษาที่กำลังใคร่ครวญที่กำลังพิจารณาอยู่ เราก็เอาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูเพราะสมัยนี้มีเครื่องอุปกรณ์ใช้มาก ใช้เครื่องบันทึกเสียงสะพายไปด้วย เราจะฟังอะไรขณะที่เดินแล้วก็เดินฟังไปด้วย เดินไปรู้ว่าเราเดินหูเราก็รู้ได้ยินเสียงใจเราก็นึกทราบ รู้ว่าเสียงนั้นพูดว่ายังไง พร้อมกันไปนั้นถ้าเราฟังเสียงธรรมะโดยเฉพาะว่านี่เป็นเสียงธรรมที่เราต้องการ เราหูเรารู้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชื่อว่าจิตของท่านก็มีสมาธิจากการฟังเสียง ถ้าเรารู้จากการเดินด้วยก็ชื่อว่ามีสมาธิในฐานะที่เราเป็นผู้เดินไปด้วย นี่เป็นอันว่าสมาธิเราได้ถึงสองจุด ถ้าหากว่าเราจะไม่ใช้อย่างนั้น เราใช้เสียงที่มีการพิจารณาเป็นสำคัญในด้านวิปัสสนาญาณ หรือว่าในด้านสมถภาวนา ขณะที่เราฟังเสียงนั้นแล้วก็ใคร่ครวญไปตามเสียงนั้นด้วย ช่วยให้มีความรู้สึกเห็นจริงเห็นจังตามธรรมะส่วนนั้น อย่างนี้ก็จะได้ผลในการพิจารณา เป็นอันว่าการเดินของเรา ถ้าเราไม่ภาวนาอะไรเลยก็รู้จักการเดินระยะการเดินหรือการนั่งการนอนการยืน ให้จิตรู้อยู่ ถ้าเราต้องการกำไรในส่วนนี้เราก็ภาวนาไปด้วยเราก็พิจารณาไปด้วย กรรมฐานกองใดท่านได้จากการเดินกรรมฐานกองนั้นเสื่อมยาก หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่หรือยืนอยู่ก็เหมือนกัน แล้วก็ใคร่ครวญพระธรรมกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ด้วย ไม่ใช่รู้แต่นั่งแต่นอนแต่ยืนแต่เดินแต่ความจริงพระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ให้รู้จำกัดเฉพาะ ว่ารู้ยืนรู้ดอนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งเพราะว่าท่านสอนไว้มาก ตอนนี้ถ้าจะพูดกันแค่นี้อย่างเดียว ก็จะเป็นเรื่องสั้นสำหรับท่านไป ว่าเดี๋ยวจะไปเดินเฉยๆก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะว่ากรรมฐานข้อคิดกว่าจะถึงมันก็อยู่อีกนาน <coughs> แล้ววันนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงแน่ในข้อตอนปลาย เป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงเอากำไรในการเดินอยู่ก็ดี ในการนั่งอยู่ก็ดี ในการนอนอยู่ก็ดีในการยืนอยู่ก็ดี ด้วยการพิจารณาหรือภาวนาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไปด้วย ตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ที่พระองค์ได้ทรงเคยทรงตรัสว่าเวลาผมเดินไปไหน ว่างจากกิจผมจะเดินเวลา1 ชั่วโมงผมก็เทปสะพายไปด้วยเปิดเทปฟังฟังสองหน้า ฟังไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทรงคิดตามด้วย ถ้าต้องการเดิน2 ชั่วโมง ก็ฟังเทป4 หน้า นี่พระองค์ทำอย่างนี้ในเวลาที่พระองค์ทรงว่างอยู่ พระองค์เวลาประทับนั่งหรือประทับนอนพระองค์ก็ทรงเปิดเทปฟัง เพื่อให้จิตไม่ว่างจากกุศล นี่สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าจะพูดกันไปเรามีกำไรมากกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชภาระมากกว่าจะมีภาระว่างใช้กำลังจิตได้จริงๆก็แสนที่ยากใช้เวลาตอนดึก สำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทมีเวลาตลอดวัน ยิ่งเวลานี้งานก่อสร้างหมดไปแล้วจะเหลืออยู่ก็เป็นภารกิจของช่าง เราจะมีงานอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆเวลานั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดี เราก็ควรจะฟังเสียงธรรมะไปด้วย หรือว่าถ้าไม่ฟังเสียงธรรมะก็ใช้เวลานั้นพิจารณาหรือภาวนาไปด้วย อย่าปล่อยกำลังใจของเราให้ว่างอยู่โดยไร้ประโยชน์ ถ้าจิตของท่านว่างอยู่จากการภาวนาและพิจารณาก็ถือว่าท่านขาดทุน เพราะเวลาของท่านมีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทสี่ จรณะ15บารมี10เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือบารมี10ประการ ต้องให้ติดใจบรรดาท่านทั้งหลายอยู่เป็นปกติ แล้วควบคุมด้วยอิทธิบาท4ประการระมัดระวังด้วยจรณะ15ถ้าจิตของท่านทั้งหลายทรงอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตามความรู้สึกจะเป็นสมาธิได้ง่าย และอารมณ์ของวิปัสสนาญาณก็จะแจ่มใสผลประโยชน์จะพึงเกิดกับท่าน ตอนนี้เราก็มาหันกันว่าถึงอิริยาบถที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงตรัสว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ก็ดี เรายืนอยู่ก็ดีเราเดินอยู่ก็ดีเรานอนอยู่ก็ดี นอกจากจะมีจิตกำหนดรู้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณไว้ด้วย เป็นอันว่าการรู้ยืนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งนี่เป็นสมถภาวนา ตัวทรงอารมณ์รู้เป็นตัวสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปเลย ท่านกล่าวว่าภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายบ้าง ภายเป็นภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกาย เป็นกายภายนอกบ้าง ก็หมายความว่าดูตัวเราเองบ้าง ดูตัวของบุคคลอื่นบ้าง ดูตัวเราเรียกว่าพิจารณาในกายของเรา ถ้าดูบุคคลอื่นก็ชื่อว่าพิจารณากายของบุคคลอื่นเรียกว่ากายภายนอก ท่านกล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ก็ดูทั้งกายเราและกายเขาดูตรงนี้ดูตรงไหนกัน ถ้าเราจะดูด้านสมถภาวนา ก็เห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรก เมื่อการ32มีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันเต็มไปด้วยความสกปรก นี่ดูแบบสมถภาวนา และร่างกายนี้จะมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ทั้งกายเราและกายเขา ทีนี้ถ้าดูแบบธรรมดา ก็ดูว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตามีความตายเป็นที่สุด อย่างนี้มันเป็นธรรมดาของร่างกายซึ่งไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ นี่กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง นี่ให้พิจารณาว่าร่างกายของเราในตอนแรกออกจากครรภ์มารดามันเล็ก นี่ต่อมามันเกิดขึ้นมันมีอาการเพิ่มเติมในอวัยวะภายใน หมายความว่าสร้างอวัยวะภายในที่มันมีอาการ32ครบมันค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยละน้อย นี่แสดงว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้น นี่เป็นอันว่าร่างกายไม่ทรงสภาพมันโตขึ้น นี่ก็กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่า ร่างกายมันเสื่อมไปบ้าง นี่เป็นว่าร่างกายนี่ตามธรรมดาของมัน มันมีความเจริญขึ้นจากความเป็นเด็ก และพร้อมกันนั้นมันก็มีความเสื่อม เสื่อมตรงไหนเพราะว่าของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ ในขณะที่เป็นเด็กถ้าไม่มีอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมันก็ตาย แต่ว่าที่มันไม่ตายเพราะมีอาหารใหม่เข้าไปหล่อเลี้ยงแต่ความจริงของเก่ามันก็เสื่อมสลายไป ของใหม่เข้ามาแทนที่นี่เรียกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันก็เสื่อมไป มันเกิดขึ้นมา ความเกิดกับความเสื่อมขึ้นมันมีพร้อมๆกัน เมื่อของใหม่เข้าไปของเก่าหมดไปนี่ของใหม่ทำให้เกิดของเก่าทำให้เสื่อมนี่เป็นตอนเด็ก นี่มาถึงความเป็นผู้ใหญ่เมื่อร่างกายเราเข้าถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว คิดว่ามันเจริญเต็มที่แล้วตอนนี้ไปมันก็เริ่มมีความเสื่อม ถอยหลังลงไปมีความทรุดโทรมลงแก่ลงไปทีละน้อยละน้อยนี่เป็นอาการเสื่อม อย่างนี้ท่านบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมัน ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเป็นเจ้ากี้เจ้าการ เข้าไปบังคับว่าจงอย่าแก่จงอย่าเสื่อมจงเจริญขึ้นเป็นปกติ ถึงแม้ว่าเราจะคิดอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้น เมื่อธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเราก็ทำใจเป็นอุเบกขาว่ามันจะเจริญขึ้นก็เรื่องของมัน มันจะเสื่อมไปนี่มันก็เรื่องของมัน แต่พระองค์ทรงตรัสต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปภายในกาย นี่ถือว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปก็ดีมันเป็นปกติธรรมดาของมันเราไม่ยุ่ง ตัวไม่ยุ่งเขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ คือว่าวางเฉยในร่างกายนั้นเสีย วันนี้เมื่อธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันจะเจริญก็เชิญเจริญขึ้น มันจะเสื่อมก็เชิญมันเสื่อมมันเป็นเรื่องของมัน ถ้าพูดว่าเรื่องของมันถ้าเราจะกล่าวว่าถ้าเรา คำว่าเรานี่มันเป็นใคร ก็ต้องตอบว่าเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยกายอยู่ชั่วคราวเท่านั้นร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว นี่ร่างกายไอ้บ้านหลังนี้มันมีความเสื่อมเป็นปกติเราก็ย่อมรู้ในการเสื่อมก็คิดว่าอาการเสื่อมของมันอย่างนี้มีเป็นธรรมดา ในไม่ช้ามันก็จะพัง นี่ต่อไปท่านกล่าวว่าก็หรือสติ ว่ากายนี้มีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอเท่านั้น แต่ว่าเพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่รู้อยู่ นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้วางภาระในกายเสีย ว่าเจ้ากายนี้มันเหมือนกับตุ๊กตาที่วางอยู่ข้างหน้าของเรา เมื่อตุ๊กตานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ไม่สนใจอะไรมัน คำว่าไม่สนใจในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเราไม่ได้ผูกไม่ได้พันมันจนเกินไป มันจะทรงอยู่ก็เชิญทรงอยู่มันจะพังก็เชิญพังมันไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเรามีอย่างเดียวถ้าร่างกายทรงอยู่เราก็ทนุบำรุงเพื่อเป็นที่อาศัย เพื่อทางกำลังใจของเราให้บริสุทธิ์ได้รู้จักสภาวะตามความเป็นจริง ฟังของท่านไปก่อนท่านกล่าวว่าเพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึก แล้วท่านบอกว่าร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อาศัยที่ระลึกเรามีความรู้สึกเท่านั้น ท่านบอกว่าต่อไปว่าย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรด้วย และก็ไม่ยึดถืออะไรทุกอย่างในโลกเสียด้วยภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอย่างนี้ นี่เมื่อสรุปความแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงแนะนำให้บรรดาท่านทั้งหลาย เห็นว่ากายนี้มีตามปกติมีความเสื่อมขึ้นในเบื้องต้น มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมขึ้นในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด แล้วก็ทำจิตรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแต่เพียงที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้น จงอย่าติดในกายเสียเลย ว่ากายนี้จะแก่ก็เชิญแก่กายจะพังก็เชิญพัง แล้วนอกจากนั้นก็จงอย่าไปยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกด้วย คือเราไม่ยึดถือกายว่าเป็นเราเป็นของเราด้วย ไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราหามาได้แล้วก็ถือว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยชั่วคราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ ท่านเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยในขันธ์ห้า เมื่อวางเฉยในขันธ์ห้าจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาความหวั่นไหวในขณะที่กายจะพังย่อมไม่ปรากฏแก่จิตของเรา ความหวั่นไหวในเมื่อเราจะจากทรัพย์สินทั้งหลายหรือบุคคลเป็นที่รักก็ย่อมไม่มีในจิตของเรา เพราะเรามีความรู้สึกอยู่ว่ากายเราก็ดีกายของบุคคลอื่นก็ดี มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเขามันเป็นจุดที่อาศัยเป็นเรือนที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็เราล่ะ ถ้าขืนเราจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไป ความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ก็ย่อมปรากฏอีก ถ้าเราวางภาระคือร่างกายเสียได้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าเตสังวูปสโมสุโข จึงแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข ก็หมายความว่าเราเป็นผู้ไม่มีกาย เราเป็นผู้ไม่ยึดถือกาย เราเป็นผู้ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เราไม่มีความผูกพันในโลกทั้งหมดจะเป็นเราร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดีสรรพวัตถุก็ดี รวมความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นนิจจังคือว่าเป็นโลกนี้ มีอันที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดเรามีอารมณ์ไม่ยึดไม่ถือ อย่างนี้ถ้าเราจะกล่าวกันตามภาษาบาลีชัดๆก็แสดงว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้เราเจริญสกายทิฏฐิ ทำลายมานะทิฏฐิความถือตัวถือตน ความยึดถือร่างกายว่าเป็นคนเป็นสัตว์เสียหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าท่านผู้นั้นทำลายอวิชชาคือความโง่เสียได้ เมื่อทำได้ถึงจุดนี้ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายมีจิตเข้าถึงความเป็นอรหัตผล ชื่อว่าเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา อรบรรดาเพื่อนภิกษุทั้งหลายโดยทั่วหน้า สำหรับเวลาที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดลงแล้ว ต่อแต่นี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลายพยายามทรงกายตามอัธยาศัยของท่าน จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ และจงทำจิตใจของท่านให้ทรงสติสัมปชัญญะ ตามได้ทำคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี